สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด20ตันนะครับลูกค้าครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นยี่ห้อ CATERPILLAR นะฮะ 320D เป็นตัวที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับรหัสตัว D นะครับเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นรถที่มีเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่นะครับขออภัยนะครับเป็นรถที่มีเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่นะครับการทำงานของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างไวตอบสนองตามไม้ตามมือนะครับแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะประหยัดขึ้นนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียดรอบคันกันก่อนนะครับว่าเขามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยใต้มนหัวเก่งนะครับแล้วก็จะลองขับให้ดูกันนิดหนึ่งด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเริ่มจากที่ในส่วนของบูมกับ arm นะครับเนี่ยนะฮะ boom arm ของเขาเนี่ยก็มาเดิมๆอย่างนี้จากญี่ปุ่นเลยนะครับลูกค้าลองดูนะครับพวกรอยร้าวรอยดามเนี่ยก็ไม่มีให้เห็นนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ ลองดูปากบุ้งกี่ของเขานะครับบุ้งกี่เขาเนี่ยก็บุ้งกี่เดิมสวยเลยนะครับแล้วก็ปากเนี่ยครับลองดูนะครับลองดูเนื้อภายในของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยฉีกขาดของเนื้อบุ้งกี่นะครับ เนื้อค่อนข้างที่จะเต็มนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับแล้วก็เหมือนเขาเสริมเหล็กกันสึกมาให้ด้วยนะครับเนี่ยนะลูกค้าเห็นไหมครับเป็นเหมือนตัวกันสึกหรอของตัวบุ้งกี่นะครับเนี่ยนะฮะเขาติดมาให้เรียบร้อยนะครับ นะฮะบุ้งกี่ก็เป็นบุ้งกี่ CAT แท้นะครับตีตา CATERPILLAR แบบนี้เลยนะครับบุ้งกี่ CAT แท้นะครับแล้วก็เนี่ยนะลูกค้าลองดูช่วงล่างของเขานะครับช่วงล่างคันนี้นะครับเขามาค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เนี่ยนะฮะให้ดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับจะมีก็แค่รอยฝุ่นเท่านั้นนะครับแต่ว่าลองดูเนื้อเหล็กเนื้อจริงๆของเขานะครับเนี่ยนะ ค่อนข้างที่จะสวยเรียบเนียนนะครับตัวนี้นะครับ ช่วงล่างสวยนะครับ แล้วก็เนี่ยนะฮะหัวกงหัวเก่งของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยผุนะครับเนี่ยนะครับสวยมากๆนะครับเฟรมเนี่ยก็ไม่มีรอยผุนะครับจะมีก็แค่รอยฝุ่นนะครับเนี่ยนะ มีแค่รอยฝุ่นเท่านั้นนะครับเฟรมไม่ผุนะครับ เนี่ยนะครับ CATERPILLAR 320D นะครับ นี่นะครับพอเปิดฟังแผงหม้อน้ำมาปุ๊บเนี่ยเราก็เจอกับแผงหม้อน้ำวาล์วแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับตามสไตล์ CATERPILLAR นะครับเขาก็จะมีสวิตช์เปิดปิดแบตเตอรี่มาให้นะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับเอาไว้กันแบตรั่วหลังการใช้งานของตัวรถนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะตัวนี้นะครับรถซีเรียนของเขาเนี่ยปีค่อนข้างใหม่นะครับเขาก็จะมีตัวปรับวาล์ว control แบบนี้มาให้นะครับซึ่งหน้างานที่บ้านเรานะครับก็จะมีคนขับที่ถนัดการขับหลายแบบนะครับมีคนขับที่ถนัดการขับแบบสวิงหน้าหลังนะครับแล้วก็สวิงซ้ายขวานะครับตัวนี้นะครับก็สามารถปรับได้ง่ายด้วยการหมุนวาล์วแค่นี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเราต้องมานั่งไล่สายตรง control หมดเลยนะครับใช้เวลานานเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเลยนะครับแต่ว่าพอเป็นรุ่นใหม่ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสามารถเปลี่ยนได้ง่ายนะครับด้วยการหมุนวาล์วแค่นี้นะครับใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะครับก็สามารถเปลี่ยนวาล์วได้แล้วนะครับเนี่ยนะ ตัวนี้ก็เป็นข้อดีมากๆนะครับสำหรับหน้างานที่ มีคนขับหลายท่านนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับเพิ่มความว่องไวในการทำงานนะครับเนี่ยนะไม่ต้องมานั่งเสียเวลากับการไล่สายนะครับ เนี่ยนะ Caterpillar 320D นะครับ ช่วงท้ายก็สวยนะครับเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีรอยผุนะครับเนี่ยนะสวยมากๆนะครับ นี่นะครับ 320D นะครับเฟรมอีกฝั่งหนึ่งก็สวยงามเช่นกันนะครับไม่ได้มีรอยผุนะครับ นี่นะครับชุดเฟรมสวยหมดเลย2ฝั่งนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมลองเปิดตัวปั๊มไฮดรอลิกให้ดูนะครับ นะฮะ ปั๊มไฮดรอลิกเขาก็แห้งดีนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับสภาพเขาเนี่ยก็แห้งสวยดีหมดเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวปั๊มนะครับ นะครับแห้งสวยดีหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ Caterpillar 320D นะครับเพิ่งมาถึงไทยสดๆร้อนๆเลยนะครับท่านใดที่กำลังตามหาอยู่นะครับแนะนำเลยว่ารีบจัดนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ boom arm อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับรถที่มาจากญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะมีตัวกันกระบอกตกมาให้นะครับผมให้ดูนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้จะเป็นชุดกันกระบอกตกนะครับเวลาที่เราทำงานนะครับแล้วเกิดซีลรั่วหรือกระบอกปากรั่วเนี่ยนะครับพวกนี้นะครับจะกันไม่ให้ตัวบูมเนี่ยตกลงมานะครับ เป็นเหมือนตัวกันกระบอกตกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีตัวนี้นะครับพอซีลรั่วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไหลมาเลยนะครับค่อนข้างเขาเรียกว่าไงค่อยๆไหลลงมานะครับแต่ว่าตัวนี้มันก็จะช่วยบล็อกนะครับไม่ให้กระบอกตัวนี้นะครับไหลลงมานะครับเวลาที่เกิดซีลกระบอกรั่วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่ระบบที่ญี่ปุ่นเขาจะใส่ติดมากับรถแทบทุกคันเลยนะครับเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเดินขึ้นมานะครับในส่วนของชุดแพ control กับตัวมอเตอร์สวิงนะครับก็แห้งๆดีเช่นกันนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพใกล้ๆ นะครับแพ control แห้งสวยหมดเลยนะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะด้านหลัง boom arm ของเขาเนี่ยก็เรียบเนียนนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามนะครับแล้วก็เนี่ยนะชุดอัดจระบีก็จะมารวมที่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องไปนั่งไล่อัดตามแบบว่าตามจุดกระบอกต่างๆเหมือนรุ่นเก่าๆเลยนะครับมาอัดจระบีตรงนี้ที่เดียวได้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะด้านลงด้านบนหลังคานะครับก็ไม่ได้มีรอยผุหรือว่าสนิมอะไรมากมายนะครับ เนี่ยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมเปิดฝาเครื่องให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองดูสภาพเครื่องกันต่อว่าเขาใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์รุ่นไหนนะครับแล้วก็มีสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะครับพอเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็เจอกับเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับวางเรียงเป็นแนวนอนแบบนี้เลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์ของ CATERPILLAR โดยตรงเลยนะครับรหัสเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว C 6.4 นะครับพวกอารมณ์อะไรพวกกองเกิงของเขาเนี่ยก็จะสามารถซื้อ service ได้ที่ศูนย์ CATERPILLAR ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพใกล้ๆนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขามีจุดรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่านะครับโอเคครับไปดูกัน นะครับสภาพแห้งเนียนดีหมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเครื่องยนต์เขาทำงานได้ค่อนข้างแน่นปกติดีมากๆด้วยนะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว CAT 320D คันนี้ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในสภาพด้านบนหัวเก๋งนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูกันนิดนึงด้วยนะครับว่าการทำงานของเจ้าคันนี้เขายังโอเคอยู่หรือเปล่านะครับโอเคไปกันครับ ถัดขึ้นมาในส่วนของที่นั่งคนขับนะครับของเจ้าตัว CATERPILLAR 320D คันนี้นะครับ เนี่ยนะอันนี้ก็จะเป็นสภาพภายในของเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ เบาะเนี่ยก็เป็นเบาะตีตา CAT แบบนี้เลยนะครับ สภาพเบาะก็ยังโอเคอยู่นะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลที่เป็นสีแบบนี้แล้วนะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมลองนั่งนะครับ นี่นะครับพอนั่งแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวปิดประตูก่อน ปึ๊บ นี่นะครับพอนั่งแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ feeling การขับเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะ ภายในเขาสวยนะครับแล้วก็ที่สำคัญแอร์เย็นมากๆนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ <laughs> เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ คอนโซลด้านขวามือผมก็จะหน้าตาประมาณนี้ นะครับคอนโซลแอร์ก็อยู่ด้านขวามือด้านบนนะครับ โอเคตัวนี้แอร์เย็นเจี๊ยบพร้อมใช้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลองขับให้ดูกันนิดนึงนะครับอันนี้จะลองเป็นแบบ รอบต่ำนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองดูว่าปั๊มของเขาเนี่ยยังทำงานดีอยู่หรือเปล่านะครับโอเคกด safety ปึ๊บนะครับ แล้วก็ผมอาจจะลองได้ช้าหน่อยนะครับเพราะว่าผมถือโทรศัพท์มือหนึ่งนะครับจะขับได้แค่มือเดียวเท่านั้นนะครับ นะฮะการตอบสนองของเขาก็โอเคเลยนะครับตามสไตล์รุ่นใหม่นะครับก็ทำงานได้ค่อนข้างที่จะไวนะครับเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นรอบต่ำนะครับลูกค้าอย่าลืมนะครับอันนี้เป็นรอบต่ำสุดเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ จะโยกได้ทีละอันนะครับ <laughs> อาจจะช้านิดนึงนะครับอาจจะไม่ทันใจใครหลายคนก็ขอโทษด้วยนะครับเนี่ยนะฮะแต่ว่าการทำงานของเขาเนี่ยก็ยังโอเคนะครับตอบสนองตามไม้ตามมือนะครับทำงานได้ไวปกตินะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลองเดินให้ดูนะครับ นะฮะ ระบบตัวเดินของเขานะครับก็ใช้ได้ปกตินะครับเดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวลองบิดให้ดูนะครับ นะฮะการบิดเลี้ยวตัวเดียวเนี่ยก็สามารถทำได้ดีนะครับนะฮะ ปั๊มตัวเดินยังโอเคเลยนะครับตัวนี้นะครับ นะบิดตัวเดียวบิดเดินเลี้ยวบิดเลี้ยวตัวเดียวได้ปกติหมดเลยนะครับ นะฮะ โอเคนะตัวนี้นะครับขับใช้งานดีปกติเลยนะครับ เดี๋ยวลองกดตัวให้ดู นะกดตัวก็ยกตัวลอยได้สบายๆนะครับ นะ นะปั๊มยังดีนะครับนี่เครื่องไม่โหลดเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ยังโอเคนะครับตอบสนองตามไม้ตามมือมากๆนะครับเดี๋ยวสวิงให้ดูอีกนิดนึง นะฮะ ตอนสวิงก็ทำได้ปกติดีมากๆนะครับ นะฮะตามไม้ตามมือเลยนะครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพภายในหัวเก๋งนะครับของเจ้าตัว CATERPILLAR 320D คันนี้ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะครับเจ้าตัวรถขุด CATERPILLAR 320D คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนขวามือได้เลยนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรอัดโดยตรงเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าโทรเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปนะครับรอบคันละเอียดละเอียดนะครับแล้วก็มีวิดีโอที่เขาขับทดลองใช้งานนะครับหน้าร้านกว้างๆเนี่ยส่งให้ลูกค้าดูกันในไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถมาดูรถตัวจริงที่หน้าร้านกว้างๆแบบนี้นะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เช่นกันนะครับอาจจะมี location ของที่ร้านนะครับส่งกันให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะฮะคันนี้นะครับมาค่อนข้างที่จะสวยนะครับช่วงลงช่วงล่างเขาเนี่ยก็สวยนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอฝากไว้ที่นี้กับเจ้าตัว CATERPILLAR 320D คันนี้ครับสวัสดีครับ